หล่อจัดหนักของแต่งจัดเต็มนะคะ และที่สำคัญนะคะวิ่งน้อยมากๆนะคะ เป็นปี 2020 นะคะ กับ Mercedes-Benz E200 Coupe AMG ค่ะ แถม warranty ค่ะ ยังเหลือยาวๆนะคะ ถึง 2023 เลยค่ะ ห้ามพลาดกับไลฟ์ของเราในวันนี้เลยนะคะ กับสุดหล่อของเราในวันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz E200 Coupe AMG นะคะ คันนี้ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะหล่อจัดหนักของแต่งจัดเต็มนะคะ โดดเด่นเลยค่ะ ตั้งแต่ด้านหน้านะคะ จะเป็น GT Grille แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ AMG แบบนี้ที่ตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสวยงามแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ กับกระจังหน้าแบบดาวเต็มแบบนี้ด้วยนะคะ และไฟหน้านะคะมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่พร้อมระบบใหม่ค่ะ อย่าง LED Multi Beam อีกด้วยนะคะ ให้ความสว่างได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG นะคะ ขนาดถึง 19 นิ้วค่ะ แต่จะเห็นที่พิเศษนะคะ ก็คือมีการตกแต่งนะคะ ด้วยคาลิปเปอร์เบรกสีแดงเพิ่มเติมนะคะทำให้รถคันนี้เนี่ยดูโดดเด่นบนท้องถนนขึ้นไปอีกค่ะสำหรับตัวคูเป้นะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าได้ทั้งความเท่แล้วก็ความ cool ของเขาเลยนะคะ คือหลังคาของเขาเนี่ยจะมีการลาดเอียงจรดฝาท้ายกระโปรงแบบนี้นะคะ เท่มากค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกระจก frameless ไร้ขอบแบบนี้เลยนะคะ นี่ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะคะ เพียงแค่เราค่ะพกกุญแจไว้ใกล้ตัวนะคะ ก็สามารถเปิดปิดประตูรถได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะ และคันนี้นะคะก็ยังเสริมความหล่อนะคะ ด้วยหูกระจกด้านข้างนะคะ ที่เป็นลายแบบคาร์บอนเคฟลาแบบนี้เลยนะคะ คือคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหล่อทุกมุมมองนะคะ และดีไซน์ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ ภายในหลอดไฟเนี่ยเขาจะมีแบบความระยิบระยับนะคะ เป็นแบบ crystal look tail lamp นะคะ สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ และก็ยังตกแต่งเพิ่มเติมค่ะด้วย ducktail นะคะ แล้วก็ diffuser ด้านล่างนะคะ ที่เป็นลายแบบคาร์บอนเคฟลานะคะ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตไปอีกนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ของแต่งคันนี้เนี่ยจัดเต็มจริงๆค่ะ ในส่วนของท่อนะคะ ปกติเนี่ยเขาจะให้มาเป็นท่อคู่นะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยถูกตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เป็นแบบ 2 ท่อคู่เลยทีเดียวนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ขนาด 2,000 ซีซีนะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง 184 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 นะคะ เพียงแค่ 7.8 วินาทีเท่านั้นนะคะ และ top speed สูงสุดที่ทำได้ค่ะอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถสแกน QR code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนใหม่มากๆค่ะ และสำหรับภายในนะคะของ E200 Coupe คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าปังสุดๆเลยนะคะ ด้วยสีเบาะของเขาค่ะ มาพร้อมกับสีเบาะ two-tone นะคะ เป็นสีดำตัดสลับกับสีแดงนะคะ แล้วก็ภายนอกสีขาวต้องบอกว่าเป็น combination นะคะ ส่วนผสมที่ลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับรถสปอร์ตของยุคนี้เลยค่ะ และอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆนะคะ มีมาให้แบบครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ หน้าจอนะคะเป็นหน้าจอ Command Online Wide Screen Cockpit นะคะ ขนาดถึง 12.3 นิ้วนะคะ รองรับ Navigation นะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto อีกด้วยนะคะ เสริมบรรยากาศภายในห้องโดยสารค่ะ ด้วยไฟ Ambient Light นะคะ ที่สามารถปรับได้ถึง 64 เฉดสีด้วยกันค่ะ และเครื่องเสียงนะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องเสียงระบบ Burmester Surround Sound System นะคะ เสียงใสเพราะกังวานมาก ๆ เลยค่ะ ด้านบนนะคะก็ยังมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็อย่างหน้าจอตัวนี้นะคะ ก็รองรับระบบภาษาไทยนะคะ ใช้งานได้ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ สั่งงานผ่าน controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้นะคะค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Parking Pilot นะคะ เป็นระบบที่ช่วยจอดรถแบบอัตโนมัตินะคะ เหมาะนะคะสำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ ที่ถอยรถไม่คล่องนะคะ ระบบนี้เนี่ยก็ช่วยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ การดีไซน์ของรถคันนี้นะคะ ให้คะแนน 10 เต็ม 10 ไปเลยนะคะ อย่าง trim ของเขาค่ะ ก็จะเป็นลายแบบ crystal grain นะคะ จะเป็นคล้ายๆ สีอลูมิเนียม แต่ว่ามีความเป็น texture นะคะ คือสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ยเขาจะเป็นลายไม้นะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ ข้อดีของคอนโซลที่เป็นลายไม้เนี่ยก็คือดูแลรักษาง่ายนะคะ พวงมาลัยนะคะก็เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ เป็น 3 ก้านท้ายตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็สั่งงานผ่าน touchpad ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้ง 2 ฝั่งเลยทีเดียว และสำหรับ E-Class ด้านหลังนะคะ คันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวคูเป้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราลองไปนั่งข้างหลังแล้วนะคะ คือไม่ได้เล็กเลยนะคะ พื้นที่เนี่ยยังเหลือๆอยู่เลยนะคะ ถือว่าคันนี้นะคะ ตอบโจทย์เลยค่ะ ทั้งความสวยนะคะ ความหรูแล้วก็ความสปอร์ตอยู่ในคันนี้คันเดียวเลยนะคะ รถคันนี้ค่ะเป็นปี 2020 นะคะ เลขไมล์เนี่ยวิ่งน้อยมากๆนะคะ เพียงแค่ 5,294 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แถม warranty ค่ะ ยังเหลือยาวๆนะคะ ถึงเดือนกันยายน 2023 เลยค่ะ กับราคาที่ benznk ตั้งไว้นะคะ 3,490,000 บาท ช้าหมดอดของดีไม่รู้ด้วยนะคะ ของดีอยู่ไม่นานอย่าคิดนานกันนะคะ สวยจัดเลขไมล์น้อยจัดค่ะ เพียงแค่ 5,294 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แถมยังเป็นปีใหม่ด้วยค่ะ ปี 2020 นะคะ กับ Mercedes-Benz E200 Coupe AMG นะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ ใหม่มากๆ เหมือนรถใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ มาที่ benznk นะคะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ